ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ ถึงแล้ว แม่นกโทรสายตรงหาลุงช่าง ให้พาป้าและลุงช่างมาที่นี่นะ เอฟ ซี ร้านผ้าอุ้ยกอแรกกอแรกกอแรกของแม่นกนะคะนี่ค่ะลุงช่างเขาเดินทางมาถึงแล้วนะคะ
ใส่เสื้อให้ใส่เสื้อดอกปีบหน่อย
กอแรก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 สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะอ่ะอ่ะ
ดีค่ะ
อืมอืมอืมโอ้ผ้าสวยมากผ้าสวยมากเลยโอ้โหเราเห็นปุ๊บผ้าสวยโอ้
เสื้อนะคะ ดอกปีบ
ผ้าสวยด้วยผ้าสวย
จังหวัดพิษณุโลก
โอ้โหแม่นกเตรียมเซอร์ไพรส์ลุงป้าด้วยเสื้อสีม่วง
คือ คนแถวหน้า อยู่แถวหน้าต้องใส่ดอกปีบ
ค่ะค่ะอ๋อ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ โอ้
ได้เจอกันสักทีนะได้เจอตัวเป็นๆกัน อันนี้เจอกันแล้วเจอกันแล้ว อันนี้เพื่อนบ้านกัน
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านกัน
<chuckles> ค่ะอย่าลืมเพื่อนบ้านนะแม่นะแม่อย่าลืมเพื่อนบ้านนะแม่นะแม่แม่ <laughs> แม่จ๋า
ไม่ลืมไม่ลืม
<chuckles> จ๋า <chuckles> โอ้แม่นกดีใจมากขอบคุณแม่นะคะต้อนรับดูแลอย่างดีนะคะขอบคุณแม่มากเลยค่ะมาลองชุดนะคะลองชุด
นะคะ
อ๋อโอ้อันนี้อะไรกระโปรงใช่ไหมคะกระโปรงเนาะเออโอ้เจ้าของร้านชมลุงเลยอ๋อโอ้โหลุงคะลุงลุงหันมาทางนี้แป๊บนึงลุงเอ้ย
เอาเอาพี่นวัดเอามาใส่คู่กัน
นี่ โอ้
เอามาใส่
โอ้นะแม่บอกว่าใครที่นั่งด้านหน้าต้องใส่เสื้อแบบแบบนี้นะคะ
อ๋อได้ได้เดี๋ยวใส่เลยค่ะถ่ายรูปไปใช่
อืมปาดงามเนาะ
เป็นเป็นผ้าประจำเมืองพิษณุโลกลายดอกปีบ
เป็น เป็นผ้าประจำเมืองพิษณุโลกลายดอกปีบ
คนจังหวัดพิษณุโลกเวลามีงานพระราชพิธีสำคัญ
แม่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 ไปตรงนี้แม่ไปตรงนี้เออเอออ่ะแม่นั่นแหละอ่ะแม่อ่าน
ม่วงดอกปีบนี่ต้นปีบ ต้นปีบหรือต้นกาสะลองนะคะ เห็นนู่นดอกปีบขาวๆฝั่งนู้นเลยค่ะ ต้นปีบ
โอ้ค่ะเห็นแล้วค่ะแม่จ้ะ
แล้วก็ลายดอกปีบก็จะเป็นลายอย่างนี้นะคะ เป็นลายประจำเมืองพิษณุโลก สีเมื่อสีม่วงเป็นสีประจำเมืองพิษณุโลก แล้วก็ดอกปีบ และต้นปีบเนี่ยเป็นต้นไม้ของเมืองพิษณุโลก
เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของ
ค่ะแม่
ค่ะ
พิษณุโลกด้วยนะคะ
พิษณุโลกด้วย
ค่ะ
ทีนี้เวลามีงานกิจกรรมโดยภาพรวมแล้วจังหวัดพิษณุโลกก็จะใส่ ม่วงดอกปีบกัน
เป็นสัญลักษณ์ของ
เมืองพิษณุโลกใช่ค่ะ
ของจังหวัดเลยใช่ไหมคะค่ะ
ถ้าเกิดเรียกภาษาก็จะเป็นดอกปีบหรือดอกกาสะลอง
ใช่ค่ะ
ดอกกาสะลองเอ๊ะทำไมชื่อคุ้นๆจัง
เป็นหนังเรื่องหนึ่งภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง
นั่นแหละ เราเคยดูนะเรื่องกาสะลองกาสะลอง
นั่นไงคะเขากำลังออกดอกเต็มเลยฝั่งนู้นค่ะสี
เชื่อไหมว่าเมื่อกี้เข้ามา
ค่ะ
ขาวๆนะ
เจองูในร้าน
อืม เจองูในร้าน
สิ่งที่ต้องถามคือบ้านเลขที่เท่าไหร่
โอ้พี่นวัดมาแล้วรอเลย โอ้โหสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านสวัสดีค่ะ
ถอดเสื้อตัวนี้ใส่ ไงบ้าง
สวัสดีค่ะท่าน <laughs> เดี๋ยวภูมิฐานเลยนะคะใส่แล้วภูมิฐานเลย
ดูดูในกระจกดูในกระจก
<laughs> เออ อ่ะเดี๋ยวเราดูเสื้อผ้านะ เอฟ ซี สวยงามมากๆเลย นะคะเสื้อผ้ามีแต่เสื้อผ้าสวยๆงามๆนะคะ นี่ค่ะมีเสื้อ โอ้โหสวยๆสวยๆ อืม อืม
ใช่ค่ะ
อืม โอ้สวยสวยสวยเอาป้ามาแล้วป้ามาแล้วโอ้ย โอ้สวยสวยสวย
สวยมาก
โอ้สวยมากสวยมาก
อ่ะถ่ายคู่กันไหมถ่ายคู่กันไหม
เอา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 พี่น้อง
สวยมากสวยมาก
โอ้
อ่าเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อ
ไม่เฉพาะเพราะลุงลุงกับป้าค่ะลุงกับป้า
ย อ่าต้องใส่ต้องต้องต้องใส่แล้วก็ถ่ายรูป
โอ้
วัดป้าสวยอ่ะ
งาม สวยมากค่ะ
อันนี้เป็นลายประจำจังหวัดเขา สวยค่ะป้า
เอ้า ลุงลุงน่าจะใส่แล้วไปยืนกู้
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวพี่หน่อย
<laughs>
ให้ ค่ะ
อ่ะ
อ่ะลุงค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะลุง
แบบไม่ได้ตั้งใจใส่
ค่ะ เอ้ยอ่ะ
เดี๋ยวโทษนะคะเลือกผมนิดนึงก็สวยนะเลือกผมนิดนึง
เออ
มาพี่นวัด้มา
โอ สวยหล่อเลยสวยหล่อ
มายืนคู่กันเลย
พี่นวัดมาค่ะ
มายืนให้กับบ่าวสาว
ป้าเสื้อเป๊ะ
เออ
เหมือนวัดตัวเลยอ่ะ
โอ้งามงาม
ใช่ไหมใช่ไหม
ดูในกล้องเหมือนจะเป็นสีฟ้านะคะ
เป็นอะไรนะคะสัญ
เอฟ ซี อาจจะดูในกล้องเหมือนสีฟ้าแต่ว่าที่จริงเป็นสีม่วงนะคะ อาจจะเป็นเหมือนสีฟ้าและสีน้ำเงินที่จริงไม่ใช่นะคะ
รู้แต่กล้วยไข่
คือ
ค่ะ
จะเป็นคืองานนี้แม่น้องน้อยจะเน้นเรื่องลาย
ดอก
ลาย
ลาย
อื
ดอกปีบเป็นสัญลักษณ์ของ
ดอกปีบ
ม
พิษณุโลก
เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัด
ลายดอกปีบ
ลายสีม่วงแล้วมีลายดอกปีบเป็นสัญลักษณ์ของพิษณุโลก
อันนี้เป็น เป็นงานพระราชพิธีด้วย
เป็นเออนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
ให้ แม่น้องน้อยยืนเดียวแม่น้องน้อยพูดจะดีกว่า
แม่คะเชิญเข้าไปในเฟรมได้ไหมคะ
พิธีกรนะเดินหนีเลยอ่ะพิธีกรจริงๆต้องอยู่ตรงนี้เป็นงานพระราชพิธีด้วย
เชิญเชิญเชิญแม่นกเข้าไปข้างในนะคะ หรือว่าไม่มีไมค์
ค่ะ
เป๊ะเลย เป๊ะเลยค่ะกะกะไซส์กะไซส์กะไซส์ค่ะ
ใช่ไหมคะ
โอ้
โอเค
โอ้สวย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 
ถ่ายเลยไหมคะ
อะ
วิวสวยหน่อยไหม
โอเคโอเคค่ะ
ป้าใส่เป๊ะเลยเนาะ
อ่ะลุงคะลุงคะมองกล้องหน่อยค่ะ
เอามองกล้องร้านก่อนนะเอากล้องร้านก่อน
อ่า
ได้หมดเลยค่ะมองกล้องเลยค่ะ
โอ้โห นี่นะคะ เอฟ ซี อ่า
พี่แอนพี่แอนถ่ายรูปให้หน่อย
ฮะ
ซ้ายมือสุดคือสสจำปาดงนะครับผม
ได้ไหมคะ ใช่
โอ้ อืมดีใจมากสุดดีใจมากเลยค่ะ คุณแม่น่ารักมากคุณแม่นกนะคะน่ารักจริงๆอ่าขอบคุณแม่นกน้อยคุณแม่คะ
เชิญครับ
อ่าขอบคุณคุณแม่เนาะอ่ะอ่ะนี่ค่ะคุณแม่น่ารักมาก
มีมีผู้ใหญ่ใจดี
มีผู้ใหญ่ใจดี
มีผู้ใหญ่ใจดีท่านสั่งมาค่ะ
โอ
ผู้ใหญ่ใจดี้ แม่นกน้อย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ
ผู้ใหญ่ใจดีฝากมาค่ะ
อ๋อค่ะคุณแม่
ผู้ใหญ่ใจดีนะคะขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ
ค่ะ
บอกว่าอยากให้ให้แต่งตัวเป็น สัญลักษณ์ของเมืองพิษณุโลกนะคะ ก็คือม่วงดอกปีบเพราะว่าเป็น
โอ้โห
เป็นงานพระราชพิธีด้วยนะคะ ก็อยาก ให้ดูสวยงาม
สุดปลื้มเห็นป้าสวยมากวันนี้
นะคะ
ว่ายิ้มไม่หยุดเลยสวย
พอดี
พอดีเป๊ะ
เป๊ะเลยอ่ะ
ค่ะ
เออเป๊ะมากเลย
ซื้อที่กรุงเก่าผ้าไทยค่ะ
อ่ะ นี่ค่ะก็ อ่ะขอบคุณแม่นกนะเป็นสะพานบุญให้กับลุงป้าพี่อนุวัฒน์นะคะสวยค่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
นี่ฮะใครจะมาร้านนี้นะครับผม
เอฟซีทุกท่าน มากค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวนี่ผ้านะ เอฟ ซี สวยงามมากเลยนะคะอยู่ติดนี่ค่ะร้านกรุงเก่าผ้าไทยนะแวะมาได้นะคะมีแต่เสื้อผ้าสวยๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ